กราบสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่น่ารักของต้อมทุกๆท่านนะคะ มาดูแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบห้า เดือนมิถุนายนนะคะเนาะ ต้อมทำกันอัดคลิปนะคะเนาะเพราะว่าไลฟ์สดไม่ได้นะคะทุกคนจะค่อนข้างช้ากว่าการไลฟ์สดเนาะเพราะต้องอาตัดต่อคลิปนะคะแล้วก็อัปโหลดลง YouTube นะคะ เนาะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะเนาะเรามาดูผลของงวดประจำวันที่ สิบสาม ที่ผ่านมานะคะลาวพัฒนานะคะศูนย์ แปด เจ็ดนะคะแล้วก็ห้าศูนย์นะคะทุกคนท่านไหนที่นะคะ วิ่งรูดเลขห้าก็จะเข้าห้าศูนย์เนาะแปดเจ็ดในสูตรนี้ไม่เข้านะคะต้องไม่ได้วางให้เนาะแต่ว่าในกลุ่มแนวทางนะคะได้ตัวจับวินไปเนาะแล้วก็สามตัวเราแตกเลขพี่น้องนะคะปังสุดๆเลยนะคะแตกสามตัวนะคะลาวพัดเนาะวันที่สิบสามนะคะอย่าลืมนะคะหนึ่งกับศูนย์เนาะทุกคนนะคะมาต่อการที่แนวทางของวันนี้วันที่สิบห้านะคะเลขกำลังวันเลขในตารางจะมีเลขเก้าเลขสาม หนึ่งนะคะ แปดนะคะห้า สองแล้วก็สี่นะคะทุกคน เนาะ ตัวเด่นจะอยู่ตรงกลางนะคะเด่นจะเป็นเลขแปดและเลขห้าเพื่อนๆคะตรงนี้นะคะเลขพี่น้องอย่าลืมเนาะต้องเขียนไว้แบบนี้เพื่อนๆจะได้ไม่ลืมนะคะ มาดูตัวเจาะเลขแปดค่ะมีแปดหนึ่งเนาะ แปดสี่นะคะ ห้าสามนะคะแล้วก็ห้าเก้านะคะตัวกันอยู่ตำแหน่งนี้จะเป็นเลขหนึ่งนะคะเนาะมีหนึ่งสอง หนึ่งสี่นะคะแล้วก็หนึ่งเก้านะคะเลขที่ต้องชอบสองสามนะคะสี่เก้านะคะแล้วก็เก้าแปดนะคะทุกคน เนาะตัวเด่นนะคะจะเป็น เลขห้าและเลขแปด ท่านไหนชอบตัวไหนก็สามารถนำไปรูดได้นะคะแล้วก็เลขเบิ้ลจะเป็นห้าห้าตัวเด่นนะคะแล้วก็เก้าเก้านะคะเก้าเก้าเป็นหกหกได้แล้วก็เป็นเก้าหกได้ด้วยนะคะทุกคนเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะคะเลขเก้ากับเลขหกอย่าลืมกลับหัวนะคะตรงนี้จะได้เป็นห้าหกนะคะหนึ่งหกเนาะหกแปดนะคะแล้วก็สี่หกด้วยนะคะการเลขพี่น้องเลขหนึ่งและเลขศูนย์ตรงนี้นะคะแปดศูนย์นะคะศูนย์สอง ศูนย์สี่แล้วก็ศูนย์เก้านะคะทุกคนเนาะสำหรับตัวเน้นต้องเน้นให้ห้าชุดนะคะ แปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะ หนึ่งสี่นะคะหนึ่งเก้าเนาะ สี่เก้า แล้วก็แปด เก้าแปดนะคะมาต่อกันที่สายวิ่งรูดนะคะเน้นวิ่งรูดที่ตัวเด่นก็คือเลขแปดและเลขห้านะคะ เนาะแล้วก็สูตรเม็ดเดียววิ่งรูดตัวเดียวเน้นเน้นแค้นๆนะคะรูดได้ทั้งสองตัวบนสองตัวล่างนะคะจะเป็นเลขเจ็ดนะคะท่านไหนที่ไม่ชอบเลขในตารางนะคะเนาะสามารถใช้เลขเจ็ดเม็ดเดียวตัวเดียวแค้นๆได้เลยนะคะแล้วก็มาต่อกันที่ชุดสามตัวนะคะชุดแรก เจ็ดแปดหนึ่งนะคะ สี่สี่เก้าเนาะ หนึ่งเก้าแปดนะคะ แปดหนึ่งสี่เนาะ สี่หนึ่งเก้านะคะแล้วก็หนึ่ง ห้าสามนะคะทุกคนเนาะอันนี้เป็นตัวเดิมนะคะที่เราได้ชุดเลขพี่น้องนะคะแต่งวดนี้อาจจะมาเป็นตรงๆแบบนี้นะคะเนาะอย่าลืมการเลขพี่น้องถ้าท่านไหนชอบเนาะ นะคะสี่ศูนย์เก้านะคะศูนย์ห้าสามเนาะนะคะกันเลขเก้ากับเลขหกกันด้วยนะคะ แล้วก็การเลขเบิ้ลแบบนี้สี่เก้าเก้านะคะมาดูตัวเน้นกันนะคะเพื่อนๆตัวเน้นจะเป็นชุดนี้เนาะ นะคะเจ็ดแปดหนึ่งนะคะ หนึ่งเก้าแปดนะคะแล้วก็ แปดหนึ่งสี่นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยชอบนะคะเลขกำลังวันแล้วก็สูตรเม็ดเดียวก็นำไปจิ้มได้เลยสำหรับเลขทูปจะเป็นเลขนี้นะคะ เจ็ดหกเจ็ดนะคะทุกคนเจ็ดหกเจ็ดเนาะ นะคะชอบเจ็ดเก้าเจ็ดก็จิ้มได้เลยเจ็ดหกเจ็ดอันนี้แตกสามตัวจีนเช้าเออจีนบ่ายนะคะทุกคนไปแล้วแล้วก็แตกตัวการเลขเบิ้ลก็คือเลขหามก็คือแตกดาวโจร นะคะสตาร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเจ็ดหกหกนะคะเนาะ ท่านไหนชอบเจ็ดเก้าเจ็ดก็กันไว้เลยนะคะสำหรับลาวพัฒนาเนาะแล้วก็ท่านไหนสนใจที่จะเข้ากลุ่มแนวทางรับแนวทางก่อน YouTube นะคะก็ทักไลน์มาได้เลย L U C K Y ขีดตรงกลางเลขเก้าเก้าตัวนะคะ ในกลุ่มแนวทางจะมีแนวทาง แบบ แยกให้นะคะสำหรับทุกหวยทุกหุ้นนะคะ เนาะจะมีแนวทางแยกให้แบบนี้นะคะสำหรับทุกหวยทุกหุ้นนะคะแต่ใน YouTube จะเป็นรวมฮานอยรวม หุ้นรวมลาวแล้วก็แยกเลขเด่นสีน้อยแต่ใน YouTube มีทั้งหมดนะคะที่ มี เอฟ ซี ถามเข้ามาว่ามีฮานอยทีวีไหมมีค่ะ มีอยู่ในกลุ่มแนวทางนะคะเนาะสนใจก็แอดไลน์ได้เลย L U C K Y ขีดตรงกลางเลขเก้าเก้าตัวนะคะแล้วก็ รายละเอียดสินค้าอยู่ตามนี้เลยนะคะแล้วก็ บูชาวัตถุมงคลและท่านไหนสนใจกล่องสุ่มก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะไลน์เดียวกันเลย L U C K Y ขีดตรงกลางเลขเก้าเก้าตัวมูลค่าสินค้าในกล่องสุ่มมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทแน่นอนนะคะน้ำไม่ต่ำกว่าสามร้อยบาทนะคะ สี่ร้อยบาทห้าร้อยบาทไปจนถึง หนึ่งพัน กว่าบาทจะเป็นรางวัลใหญ่นะคะทุกคนเป็นแหวนปีเสียแล้วก็เป็นแหวนตะปูนะคะเนาะ จะเป็นสินค้าที่อยู่ในที่ต้อมเอ่อให้เพื่อนๆ เอฟ ซี บูชาแล้วก็ ขายทั้งหมดนะคะเนาะ ท่านไหนสนใจก็แอดไลน์มาได้เลยต้อมขออวยพรนะคะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะทุกท่านวันนี้ตำลาวขอให้แซ่บนัวนะคะบุญบารมีไอ้ไข่ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้โชคได้ลาภเนาะแตกสองตัวบนสองตัวล่างและสามตัวบนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย